สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ วันนี้ก็จะมาถางหญ้าอีกเหมือนเดิมพี่น้อง เมื่อยหลายนอนอยู่พลานหินแล้ว <laughs> นี่นะ โจ้ตัดหญ้า โจ้ใช้เครื่อง แม่ก็ใช้มีดนะ โอ้ย เมื่อยจนหอบเลย เดี๋ยวโจ้ไปเอาน้ำมันขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้มันเป็นที่โล่งค่ะ เป็นที่โล่งที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย เดี๋ยวปีนี้เราก็จะเอาต้นกล้วยมาปลูกใส่เหมือนเดิมนะ เพราะปีที่แล้วปลูกได้มาครึ่งเดียว ตรงนี้มันก็หก เอาบ่ทัน ปีนี้ก็เลยอ่ะ รีบเลย รีบทำตอนนี้เนาะ แล้วก็ พอตกหน้าแล้งมา หญ้าก็จะไม่ขึ้น เราก็จะสามารถหาต้นกล้วยต้นอะไรมาปลูกใส่ได้ตอนฝนตก ปลูกตะโหปีเลยล่ะพี่น้อง ปีนี้ถ้าฝนตกมาเนี่ย ขุดต้นกล้วยอยู่ในสวนเฮาออกมาขยายเลย เพราะว่าเฮาได้ต้นกล้วยหลายแล้ว เฮาบ่ต้องไปหาที่อื่นมา นี่เหลืออีกเยอะ โห ลงกล้วยตรงนี้น่าจะเป็นพันหลุมแล้วมั้ง ถ้าขนาดนั้นแล้ว จะขนกล้วยลงไปขายไหวบ่ <laughs> มีพ่อค้ามาซื้ออยู่บ่ ก็ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก เราจะปลูกเอาเนื้อที่ไว้นะคะเนาะ เราทำอย่างอื่นไม่ไหว เราง่ายสุดเราคือลงกล้วยเนาะ ต้นทุนอาจจะต่ำนิดนึงนะ เพราะว่ากล้วยนะเราก็จะหาเอาแถวสวนเราทีนี้นะ ไม่ซื้อ ปีที่แล้วเราซื้อ ปีที่แล้วเราซื้อเพราะอะไร เราซื้อเพราะเราก่นไม่ไหว เราจึงซื้อเขาให้เขาก่นให้ ปีนี้แม่ว่าจะไม่ซื้อ กะว่า เพราะว่าของตัวเองมันมีแล้วในสวน ก็จะมาขุดเอาในสวนนี่แหละมาปลูกใส่ทีละ 5 หลุม 10 หลุมไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่แน่บางทีถ้ามันไม่พอจริงๆ อาจจะซื้อใส่ อาจจะได้ซื้อน้อยนะ เยอะเหมือนกันนะพี่น้องนะ เนี่ย โจบอกว่าบุกบุก <laughs> บุกบุก วันอาทิตย์ไป
ไปขอนแก่นจะไปนอน
เออ ใช่เลย ก็บุกบุกเลยนะ อีผู้มะรืนก็จะได้ไปทอดกฐินบ้านกวนบุญเนาะ วันนี้ก็ต้องบุกบุกว่าซั่น โจบอกว่า โจสั่งบุก
ไปนอนคืน
สวนกล้วยเขาจ้ะ สวนกล้วยไผหำพุกเรียบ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 นะ เห็นของเอ้ยอิ่มนะ ลาวปลูกอยู่ไสของเอ้ยอิ่มนะ อยู่ไสสวนเอ้ยอิ่มนะ
จักเลยเด้อ
สวนมะขามเราก็ลงเป็นร้อยแล้วอะ เราลงปีกายนี่ไฟไหม้นะ เฮากับปีนี้ก็ลงโกยใส่นี่แล้วนี่ ขุดเอาอยู่สวนเฮานี่แล้ว ปีนี้เฮาบ่ได้ซื้อละ เนี่ย เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย ปลูกกล้วยแล้วก็จะหาซื้อต้นไม้อย่างอื่นมาปลูกใส่บาดนี้ ป้าสวนยางพุ้น สวนยางบ่าวจิ๋มบ่ทางพุ้นน่ะ แม่นได้หันเนาะหำเนาะ อันนั้นของลุงโอดบ่ ว่าของเขาเจ้าก็หญ้าคอมมิวนิสต์แดงอยู่คือกันนะปุ๊ นี่นะ สงสัยก็กล้วยนี่หันนะ ของไผนอ อันนี้กล้วยเฮาอยู่บ่ก่อนนี้นะ โอ้ย ถ้าแม่นก็ปีนี้ก็ก้นขึ้นมาปลูกแถวๆ นี้แล้วนี่ ได้หลายหน่ออยู่ พี่น้อง ช่างตัดหญ้า โอ้ เอาจอกคุณพ่อมา ต้องซื้อโกยเนาะ ได้หลายอยู่บ่น้ำมันมื้อนี้นะ ไปเอาอีกนะ โอ้ย เหเมิด เหเมิดลูก มันเห น่ะ เห็นบ่ มันไหลซะทรงนะ
มันเป็นว่าไงเป็นนี่นะ
โอ้ย คือเก่าหั่นล่ะ ก็ละไม่ ต้องซื้อกระโหลยหา มันเหหมดแล้วน้ำมันนะ จิ้มครึ่งหนึ่ง มันบ่ไหล เอามา พอ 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 เห เห พอ โอ้ย น้ำมันมันเหถิ่มเมิดค่ะ เนี่ย มาเทใส่นี่ก็เหอีก มันตัดกระโหลยโจยอันโคตรน้ำมันบ่ได้บ่
มันเอาเฮาอีหลม
มันมีลม เหเมิดน้ำมันน่ะ เทออกจากกระติกใหญ่ก็เห ยกขึ้นไหม ตั้งจอกแล้วยกกระติกขึ้นไหม ยกก้นไหม ยกก้นกระติกไหม
พอแล้ว
โอ้ย น้ำมันเหถิ่ม บ่ได้ใส่สักเคิง สมพอยังว่าน้ำมันคือปึง นั่นนะ เอาลงบ่ตรงก็ได้ มันเหหมด มันบ่แม่นเสื้อน้ำมันเสื้อเครื่องอันนี้ มันเทถิ่มต้องหลายกว่า โอ้ย สวนกล้วยไผน้อทางพุ้นเนาะ ตัดอีกมื้อนี้ก็สิแล้วบ่ โอ้ ทางเทิงนี่ ทั้งหลายอยู่ ค่อยลงไปกู มีแต่สวนยางเลยเนี่ย เหม็นน้ำมันเด้ เทน้ำมันถิ่ม น้ำมันน่ะมันเทถิ่มหลายกว่าเชื้อเพลิงแล้ว จำเพาะว่าแต่ละมื้อน้ำมันบ่พอ โอ้ย แดดเริ่มมาแล้ว นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ละปีนี้ ยังปีกายนี่ว่าสิตัด รถบ่ได้ตัดซ้ำ เอาผาตัวนี้มันเจ็บมือ เดียงแตกแตกแตกออก ไม้พันเนื้อแข็งพร้อม เอาผาดำยาวตัดบ่ได้ มันเตาะมือ เจ็บเลยมือกะ ของไผน้อ ทางผู้ขี้ดินแดงนั่นน่ะ ของเขาเจ้าก็ได้หญ้าหลายคือกัน มันน่ะแดงอยู่ ของพ่อมดนี่ ของพ่อมดเราก็ปูยางทางใต้นี่ หม่องปูมัน เพิ่นปูยางหมดแล้ว หญ้าแดงๆ นั่น เราตัดหญ้าบ่นั่นน่ะ สูง โอ้ย ภูเขาล้อมรอบเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ที่เฮาอยู่นี่ก็เขาคือกันเด้อ นี่เห็นบ่นี่ ภูเขาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสิตัดหญ้าแล้ว สั่งลุยอย่างเดียว ฟ้าวฟ้าวลุยลุยว่าซั่น อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่โจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ